กราบสวัสดีนะครับผมนะโอ้ยอยู่กันกับนักล่าเกมอีกแล้วนะจ๊ะแล้วก็ Galactic Gems นะครับอ่ะทุนของเรา 1,000 เท่าไหร่ไม่รู้ นี่ไปกันแบบรวดเร็วนะจ๊ะ bet 25 บาท auto ไปเลยทีเดียวนะครับเกมนี้เป็นเกมของค่าย PG เขานะโอ้โหแล้วก็มีกระแสมากมายเลยไม่รู้กระแสคุณรู้กันบ้างหรือเปล่าว่ามันแตกง่ายนะแล้วก็ลุ้นไม่ยากนี่เลยเจอ gem อีกแล้ว gem คืออะไรอัญมณี เมื่อเจอมันก็นี่โหโบนัส respin วะอ๋อแล้วพอเจอแล้วมันก็จะคูณใหม่ไม่ใช่คูณว่ามันเก็บตัว combo ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะคูณให้เรานี่เลยเห็นไหม เดี๋ยวถ้าครบ15ตัวเมื่อไหร่ <laughs> โอ้โหมาแล้วแม่รวดเร็วเว้ยเฮ้ยมาแล้วมันจะคูณเป็น respin life นะครับหรือว่าชีวิตของการ respin respin แปลว่าอะไร respin คือการหมุนใหม่ นะอ๋อจบไปแล้วนะครับแม่รอบนี้ได้มา700กว่าบาทเลยนะทุน เท่าไหร่วะ 1,171 บาท แหมรวดเร็วทันใจนะครับเกมนี้อยู่ในค่ายของ PG อ่ะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนักล่าเกมของเราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราไปสรรหามาว่าเกมไหนมันดีเกมไหนแตกง่ายเหมาะแก่การลงทุนนะครับก็พวกเราจะไปสรรหามาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังมาเล่นให้ดูรีวิวนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหแตกอีกแล้วแม่ เอาว่ะแล้วก็โบนัส respin นะครับโอ้โห10มามากมายหลากหลายตัวแล้วก็มาต่อเนื่องกันเลย A ก็มานา A ไหนเอเย่นบอกไม่ใช่เอเย่นเว้ยแม่มันคือ A ธรรมดา จ้าไม่ใช่ A ชยามิชัยไม่เกี่ยวกันมา285 บาทแล้วนี่ไอ้กึกกึกมาขาด3ตัว combo ให้หน่อยที่มาอีกแล้ว combo มาเว้ยเฮ้ยแม่มาอีก3ตัว respin เรา3รอบแล้วนะจ๊ะแม่สามารถหมุนแบบไม่มีอะไรได้3รอบนี่เลย A มาอีกแล้ว มันเอเย่นเอเจนหรือมันจะเป็นเอชัยยาหรือเอสุภชัย <laughs> เอหลายคนจังอ่ะ84 บาทคูณ7ไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้ทุนเอามาแค่ 1,170 กว่าบาทตอนนี้ขึ้นไปถึง 3,200 บาทแล้วโอ้เห็นแล้วก็หนักใจอย่าลืมนะครับเกมดีๆแบบนี้อยากจะเล่นตามกันก็ add มาที่ @88union โอ้โหโทวิน 1,609 บาทไม่สุดยอดไปเลยนะ ลองไปหาเล่นดูหยุดก่อนแล้วกันนะครับเกมนี้ก็แนะนำอีกหนึ่งเกมนะจ๊ะ
ที่อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่
ลองไปดูกัน
@88union นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดการล่าเกมของเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ